กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพนะคะดิฉันอมรัตน์ โชคปมิตต์กุลค่ะในฐานะสมาชิกรัฐสภานะคะจากจังหวัดนครปฐมค่ะดิฉัน ขออภิปรายนะคะในญัตติร่างพระราชกำหนดร่างพระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมค่ะก็เพราะว่าความอยุติธรรมนะคะเป็นสารตั้งต้นของความขัดแย้งทั้งปวงในประเทศนี้แล้วก็ ในสังคมมนุษย์นะคะรวมทั้งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความอยุติธรรมนั่นเองนะคะ ดิฉันจึงยินดีนะคะแล้วก็ที่ได้เห็นร่างนี้ซึ่งเสนอโดยครม.เข้ามาที่รัฐสภาในวันนี้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นร่างกฎหมายที่เป็นมีความก้าวหน้านะคะแต่ เจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นดีค่ะอย่างเช่นในมาตรา 4 นะคะวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้กำหนดระยะเวลาในขั้นตอนในกระบวนการต่างๆอย่างไม่ล่าช้ากำหนดให้ชัดเจนว่าจะต้องเสร็จในเมื่อไหร่แล้วก็สามารถจะติดตามตรวจสอบได้ว่าคดีของตัวเองไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะอันนี้โอเคนะคะก็ในขั้นรับหลักการและเหตุผลดิฉันก็เห็นด้วย แต่ในมาตรา 7นะคะมีข้อสังเกตนิดนึงนะคะว่า เมื่อไม่ได้เป็นไปตามหลักการในกรณีที่การพิจารณาในขั้นตอนต่างๆเกิดล่าช้าแล้วผู้บังคับบัญชาก็เห็นว่าไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะไม่ได้มีโทษในเรื่องการเยียวยาแล้วก็เยียวยาความเสียหายในความล่าช้านั้นนะคะกับผู้ที่เกี่ยวข้องมีโทษเพียงการลงโทษทางวินัยเท่านั้นดิฉันจึงขอฝากกรรมาธิการที่จะศึกษาเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดเป็นการพิจารณาแค่โทษทางวินัยก็ไม่น่าจะเกิดผลอะไรที่จริงแล้วเนี่ยในรัฐธรรมนูญปี 40 ก็ได้กำหนดอยู่แล้วนะคะว่าจะต้องมีการพิจารณาคดีด้วยความรวดเร็วและด้วยความต่อเนื่องจริงๆหลักการนี้ก็เป็นหลักการที่มีกำหนดมาในรัฐธรรมนูญอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วมันมีปัญหาในการปฏิบัติเท่านั้นเองค่ะ ท่านประธานคะ กระบวนการยุติธรรมนะคะโดยที่กฎหมายนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายปฏิรูปประเทศนะคะในด้านการยุติธรรมไม่ได้มีเฉพาะในขั้นตอนศาลนะคะแต่มีขั้นตั้งแต่สอบสวนขั้นอัยการนะคะแล้วก็อย่างเช่นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะที่ดิฉันอยากจะยกตัวอย่างว่า ไม่ใช่เฉพาะระยะเวลาเท่านั้นนะคะที่เป็นเรื่องสำคัญแต่มีเรื่องอย่างอื่นเช่นความโปร่งใสนะคะความโปร่งใสของขั้นตอนการตรวจสอบได้ก็สำคัญไม่แพ้เรื่องระยะเวลาที่เราอยู่ในร่างนี้เช่นเดียวกันค่ะ ท่านประธานคะดิฉันขึ้นศาลบ่อยค่ะ บางครั้งหลายๆครั้งนะคะเจออัยการเลื่อนคดีโดยที่มาบอกกันหน้างานไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้านะคะอันนี้จะเห็นได้บ่อยมากแล้วบางคดีเนี่ยมีผู้ ต้องสงสัยนะคะมีผู้ต้องหาเนี่ยรวมกันถึง50คน62คนอย่างเช่นคดีคนอยากเลือกตั้งนะคะที่ออกมาเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งมี ผู้ ผู้ต้องหาคนหนึ่งเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาเสียค่าเครื่องบินไป 70,000 กว่าบาทเพื่อที่จะมาที่ศาลดุสิตศาลแขวงดุสิตเพื่อที่จะมาฟังที่หน้างานที่ศาลแขวงดุสิตว่าอัยการขอเลื่อนนัดค่ะค่าเสียหายตรงนี้ใครจะเป็นคนชดเชยแล้วก็รับผิดชอบดิฉันก็อยากจะให้กรรมาธิการนะคะช่วยเอาใจใส่ในประเด็นนี้ด้วยนะคะว่าการที่อัยการจะเลื่อนนัดเลื่อนอะไรทั้งหลายควรจะมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะบางคนเดินทางมาจากเหนือจากใต้จาก ในทุกภาคเพื่อจะมาที่ศาลด้วยความยากลำบากมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่มาพบที่หน้างานว่ามีการเลื่อนแล้วก็เลื่อนอย่างนี้ค่ะท่านประธานไม่ได้แค่ครั้งเดียวนะคะบางคดีเลื่อนซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะโดยไม่มีเหตุผลที่เพียงพอและคดีก็ไม่ได้ซับซ้อนนะคะบางคดีเป็นแค่คดีผิดพรกฉุกเฉินหรือคดีที่แค่ขึ้นศาลแขวงนะคะมันไม่มีเหตุผลที่รองรับที่เพียงพอค่ะ ท่านประธานคะรวมทั้งการปิดกั้นเสรีภาพในการมีส่วนร่วมในการเข้าฟังการพิจารณาคดีที่ศาลนะคะซึ่งดิฉันก็พบบ่อยนะคะโดยเฉพาะที่ศาลอาญาค่ะมีการปิดกั้นนะคะให้ประชาชนต้องรออยู่ภายนอกรั้วของศาลอาญาตากแดดตากฝนตากร้อนอยู่อย่างนั้นที่ฟุตบาทหน้าศาล อันนี้นะคะมันผิดกับหลักการเรื่องศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ค่ะท่านประธานบริเวณในศาลก็กว้างใหญ่นะคะมีสนามมีร่มไม้ให้พักพิงแต่ก็มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดแล้วก็ไม่อนุญาตผิดหลักการการโปร่งใสในการพิจารณาคดีในห้องพิจารณาคดีด้วยค่ะรวมทั้งการอำนวยความสะดวกนะคะในห้องพิจารณาคดีก็มีการปิดกั้นโดยเฉพาะในยุครัฐบาลเผด็จการนี้นะคะปิดกั้นไม่ให้เข้าฟังการพิจารณาคดีนะคะเราทราบอยู่แล้วว่าบางคดีเนี่ยเป็นคดีที่คนให้ความสนใจมากสื่อมวลชนให้ความสนใจแต่ก็ไม่ได้จัดห้องพิจารณาคดีให้มีความใหญ่เพียงพอที่จะมีสื่อมวลชนหรือประชาชนที่สนใจเข้าไปเป็นสักขีพยาน โดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับมาตรา 112 นะคะท่านประธาน ก็จะปิดกั้นนะไม่ให้เข้าไปฟัง ให้เป็นความลับใช่ไหมคะ แล้วก็คนภายนอกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นการพิจารณาคดีที่มีความเป็นธรรมหรือไม่อย่างไรนะคะรวมทั้งมาตรฐานค่ะท่านประธานมาตรฐานในห้องพิจารณาคดีก็เช่นเดียวกันอันนี้ดิฉันประสบมาด้วยตัวเองนะคะก็คิดว่ากรรมาธิการน่าจะเอาเรื่องพวกนี้ไปพิจารณาด้วยนะคะจะเล่าให้ฟังค่ะ ว่านะคะในห้องพิจารณาคดีที่ศาลอาญาค่ะที่หน้าบัลลังก์มีติดป้ายเอาไว้นะคะว่าห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอที่บัลลังก์หรือในห้องพิจารณาคดีทุกคนเชื่อฟังค่ะท่านประธานอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อไม่นานมานี้รวมทั้งดิฉันด้วยนะคะเราไม่ใช้มือถือปิดโทรศัพท์มือถือทั้งหมดค่ะ แต่ปรากฏว่าเราใช้กระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆแล้วก็ปากกานะคะเพื่อที่จะจดนัดหมายว่าจะนัดกันต่อไปอย่างไรคดีมีความเป็นอย่างไรดิฉันโดนผู้พิพากษานะคะดุเอาค่ะว่าห้ามจดผิดระเบียบ อันนี้ถือว่าเป็นการละเมิดนะคะเสรีภาพส่วนบุคคล ในการที่จะจดบันทึกแล้วก็ไม่ได้มีข้อบังคับกำหนดอะไรไม่ได้มีข้อห้ามด้วยค่ะท่านประธานนะคะเพราะฉะนั้นความยุติธรรมไม่ได้เกี่ยวกับระยะเวลาอย่างเดียวแต่เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติต่อ ผู้ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินคดีด้วยนะคะ รวมทั้งค่ะการ ที่ศาลไม่ได้พยายามทำเป็นตัวเป็นที่พึ่งของประชาชนแล้วก็เหินห่างอย่างมากนะคะ ดิฉันนะคะ การไปประกันตัวผู้ต้องหาในคดีทางการเมืองค่ะท่านประธานมีการเปลี่ยนระเบียบ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะไม่ว่ามีใบรับรองเงินเดือนแล้วมีใบแสดงเงินเดือนแล้วมีใบรับรองจากเลขาธิการศาลแล้วนะคะก็ยังต้องการสลิปเงินเดือนค่ะสลิปเงินเดือนก็ต้องย้อนหลังไปถึง6เดือนนะคะมีการเปลี่ยนระเบียบไม่ว่าจะเป็นศาลแขวงศาลอาญาไม่ได้มีมาตรฐานในการพิจารณาให้ประกันตัวในมาตรฐานเดียวกันด้วยนะคะ อย่างเช่นศาลแขวงนี่จะต้องเป็นญาติเท่านั้นที่ประกันได้แต่ในศาลอาญาใครก็สามารถประกันได้นะคะแต่ก็มีเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นมายุบยับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็ฝากคณะกรรมาธิการชุดนี้นะคะเอาเรื่องประเด็นเหล่านี้ไม่ใช่ประเด็นระยะเวลาอย่างเดียวขอให้ดำรงความเป็นธรรมถ้าเกิดเราจะมีการปฏิรูปนะคะ กระบวนการยุติธรรมจริงๆก็ไม่อยากให้ปฏิรูปเฉพาะระยะเวลาซึ่งก็ไม่ได้มีบทลงโทษที่ชัดเจนและดิฉันก็ไม่เชื่อนะคะว่ามันจะได้ผลถ้าเราไม่ได้กำหนดบทลงโทษหรือกำหนดความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ชัดเจนขอบคุณมากค่ะ
ครับท่านอมรัตน์ครับ